สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่าน กลับมาเจอกันกับช่องมินนี่พารวยเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะพามาติดตามแนวทางหวยฮานอยมัดรวมจากแม่น้ำหนึ่งค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังก็ต้องขอขอบคุณแม่น้ำหนึ่งที่แบ่งปันและแชร์แนวทางให้ เอฟ ซี ได้ติดตามกันทุกวันค่ะ และขอกำลังใจจากท่านผู้ชมทางบ้าน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆดีๆที่แอดอัปโหลดลงทุกวันนะคะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแนวทางหวยด้วยค่ะ และเรามาเริ่มดูแนวทางหวยฮานอยมัดรวมงวดที่ผ่านมากันก่อนเลยนะคะ ก็เข้าทั้งสามฮานอยค่ะ ฮานอยพิเศษ สามตัวบน หกเก้าเจ็ด และ สองตัวล่าง แปดศูนย์ ฮานอยปกติ สามตัวบน สองสามศูนย์ และ สองตัวล่าง หกห้า ฮานอย วี ไอ พี สามตัวบน หกสามศูนย์ และ สองตัวล่าง หกเจ็ด แนวทางของแม่น้ำหนึ่งก็เข้าวิ่งรูด สาม และ เจ็ด ฟัน สาม ค่ะ และตัวนี้นะคะก็เป็นฮานอยมัดรวมค่ะ งวดวันที่ สิบสี่ เดือน สิบเอ็ด สองห้าหกสี่ ของวันนี้นะคะ ฮานอยพิเศษปกติและ วี ไอ พี ค่ะ ให้วิ่งรูด ศูนย์ และ แปด ฟัน ศูนย์ เจาะ สองตัว ศูนย์แปด ศูนย์เก้า แปดเก้า และเจาะ สามตัว ศูนย์แปดเก้า ค่ะ อย่าลืมเลขเบิ้ลนะคะ ศูนย์ศูนย์ และ แปดแปด ค่ะ เน้นย้ำอีกรอบนะคะ ฮานอยมัดรวมค่ะ ให้วิ่งรูด ศูนย์ และ แปด ฟัน ศูนย์ เจาะ สองตัว ศูนย์แปด ศูนย์เก้า แปดเก้า เจาะ สามตัว ศูนย์แปดเก้า และอย่าลืมเลขเบิ้ล ศูนย์ศูนย์แปดแปด ค่ะ แนวทางหวยฮานอยมัดรวมจากแม่น้ำหนึ่งนะคะ ถ้าหากท่านใดชอบและถูกใจก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้เลือกเล่นเลือกซื้อค่ะ เล่นหุ้นเล่นหวยอย่างมีสติจะได้มีสตางค์นะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกท่านค่ะ และขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแนวทางหวยกับช่องมินนี่พารวยของเรานะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ